จะทำแบนเนอร์ใช่ไหม
ใช่
ก็กด add section แล้วก็เลือกเอา เราเลือกเอาแบบอันเดียว นอกนอกจากว่าถ้าเราต้องการแบบแบนเนอร์สองอัน ก็เราก็สองอัน ทำมาทำแบนเนอร์สองอันก็ได้
อืม
อ่า เลือกเอาอันเดียวเนาะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ไปกดตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้เนาะ
อ่าฮะ
ตรงนี้แล้วก็ไปลากมาเลือก Media Carousel อันนี้ แล้วก็ลากมาใส่
ทุกอย่างต้องลากมาหมด
อืม มันก็จะขึ้นมาให้เลย default มีห้า เนี่ย อันนี้คือ banner แล้วก็ไปเลือก
คุณคุณเหมือนเคยเล่น
slide per view slide per view เอา ตอนนี้มันขึ้นมาสามใช่ไหม แล้วก็เลือกเอาอันเดียว
อ๋อ
ก็คือแค่หนึ่งสไลด์หนึ่งวิวเนี่ยแค่หนึ่งสไลด์
ไม่ใส่ไว้จะได้
แล้วก็ถ้ามันมันถ้าคือถ้ามันตีบ
เปอร์วิว
จะอี
ตีบปุ๊บก็มาขยายความ
ได้ยัง
สูงมัน
แล้วตรงนี้จะได้
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ตรงนี้เอาลงมาให้มัน
อ่า เนี่ย อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่ง
ถ้าคุยน้ำเงินนี่ยังเก่า
ที่กดอัปเดต
เออสีน้ำเงินใช่ไหม